ตัวเองอย่างวะ ขังไว้ โอ้ ตัวนกเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งไหมตัวนก สบายดีสบายดีพี่น้องเพื่อนเพื่อนห้าแผงเมื่อสุคนเนาะ มื้อนี้เราจะพาเราไปยามกลับต่อไปเด้อ เอามันจะดีมันจะถึกหรือบ่ถึกเนาะเอาไปร่วมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แต่ก่อนจะไปอย่าลืมกดติดตามกด ไลค์ให้เด้อเพื่อให้เป็นกำลังใจเนาะ เอาไป คือบ่เนาะ เอ้าบ่เห็นละลั่นละ ลั่นแท้ก็แล้วก็ อืม อยู่ไสละวะ ปาโธ่ถึกตัวอีหยังวะ ตัวอีหยังวะ อืม อ้าตัวอีหยังวะ ตัวอินทรีวะ ตัวหยัง พี่น้องเบิ่งดูตัวหยัง ตัวหยังวะ ตัวเหลียวเนาะโอ้แม่นแท้แม่นแท้ตัวเหลียวแท้ โอ้ ถือว่าโอเคเลยนะสุกดีแล้ว เด้อ เอาถือว่าโชคดีแล้ว เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งนะตัวเหลียวเนาะ มันถือกลับอีเด้ตัวเหลียวนี่โอ้ย เอาคัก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 ถือว่าโชคมานละ อืมไปตัวต่อไป โอ้ถือว่าโบราณนะตัวนี้เด้อ โบราณสัน ไปต่ออีก นี่มืดเนาะ โอ้โธ่ อืม เอ้าถึกแล้วบาทนี่ มันมากินเนื้อตัวเรา ขังไว้ โอ้ยโอเคโอเค ตัวนู้นเนี่ย หนูไหวพี่น้อง หนูไหวหนูไหวมานมานมานบาทนี่ อ้า เบิ่งมา โอเคโอเคตัวบักใหญ่เนาะ ตัวแม่ตัวนี้เด้อตัวแม่ โชคดีโชคดี เอาสองตัวแล้ว สองตัวละ ตัวเหลียวกับตัวหนูหวาย เบื่อหางเงาเนาะ เอาไปยานต่ออีก ต่ออีกบาทนี่ โอ้โบราณโบราณ เบิ่งแม่โบราณเด้อตัวนี้เด้อ บ่เป็นหยัง ไปต่อตัวใหม่ มาป่งน้ำเนาะ โอ้ยถึกเลยเด้ ถึกละถึกละ ถึกเลยนะ เบิ่งแม่โอ้ยถือตัวนกได้ เบิ่ง มันไกลน้ำนกมากินน้ำเอ้ย เด้ โอ้ ตัวนกเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแม่ตัวนก เด้ นกดำเอ้ย เบิ่งแม่ เด้อตัวนกเด้อตัวนี้เด้อ ปอโถมัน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  มันเด้อมันเด้อ เอาโชคดีโชคดีละ ได้ละ นกเนาะ นกหยังวะบ้านเจ้าอื่น บ้านเฮาอะไรนกดำ <laughs> เอาโชคดีโชคดีถือว่าได้สามตัวละ โอเค ไปไปยามต่อ ยามต่อ โอ้โบราณทำโบราณตัวนี้ เบิ่งมา เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ไปต่อ บ่กูเด้อปาไว้ในนี้แหละ แต่ที่ไม่ยามคืนนาอีก บุทึกบุทึกตัวนี้ อยู่ไกลอยู่ไกล นี่แหละเด้ มันเข้าๆนั่นเด้บุทึกเนาะโบราณซะ เอายายายาไป หมดละสำนี้แล้วเนาะ พี่น้อง โอ้ เด้อพี่น้องเบิ่งเด้อ หนูไว้ หนูไว้ตัวหนึ่ง หางบางเงา นกดำและก็ตัว ตัวเหลียว เบิ่งเด้อ เด้อทุเรียว เอาโอเคถือว่าโชคดีโชคดี ขอบใจขอบใจเด้อไปจังใดเฮาไปแต่งกินเนาะว่าจะเห็นใดกินแซ่บเนาะ โอเค ถือว่ายามกลับมาฮอดนี่ก็เส้นสุดเด้อพี่น้องเด้อไว้ตัวนี้ล่ะ มันตึกอยู่ คือสิมีหนูหลายแต่ว่ายานมันบ่ทางเจอ ของกินของเฮาซื่อๆเอาจังใดก็ขอขอบคุณขอบใจหลายๆทั้งพี่ทั้งน้องและก็ ไอเอื้อยเนาะพ่อแม่ เมื่อสุคน วันนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม ช่องเฮาเด้ เพื่อให้มามา
Nào ăn uống
กินข้าวนำกันได้ข้าวเช้าเด้อพี่น้อง
กินกันได้
หนูหวาย
กันได้หน่วย
แกงต้ม ลวกผักต้มผัก ข้าวเจ้า
แซ่บแซ่บแซ่บ
ก็ใส่มาเผ็ด เอากินกินนำกันพี่น้องเอ้ยแซ่บๆเด้ออาหารเช้ามื้อนี้
Chào con nó món ơi, nó thả sẵn nó nữa. Nó chỉ nòn, bé là no à, đen gần nào. Cha bên nọ tình nó ia sẽ tẩu cha.
还弄还好啊。
Bên nọ
那对对，我上那点专门当年，但是我上那那嘎差。
tình ừ, <clears throat> rồi nhỏ, u rồi theo, u, tôi là tên nó nó khẩn trương luôn. Ngoài đủ là gì? Nó cũng trò khiên rồi. Chả cái giờ cái cái nọ mà ô cái số là nhiều nó nó có cái cái chỉ làmตลาดเขานะ เป็นนอเนาะไป เทียธรรมชาติไปเอานอเต่านออู้ ไปรอไม่เยอะเนี่ยคืออู้จี มันยังบอกเลยอ่ะ
mình vừa cho mình nó để cả
ไปรอเนาะมา
để cả hai lông nó
ไม่ถึงเนี่ยเจ๊มา อืมอยู่เส้นกันก่อน
để cả hai lông nó
อ๋อ
rồi hai lông
อ๋อตัวmà ngồi tại cái nó nán nó nông thôi nhẹไปกูไล่นอกไปกูไล่โอ้โหติดเ
tao
เต้าหนัง อืม à thì tàu nặng ô chỉ nó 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 sao nó là cái lý do cái chuyện nó mà nó bị mua cái này đúng không cái nó
nó lại lại
หมานหมานมื้อเช้านี่
จะดูต่อกันเถอะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
Tôi hay nó chuông. Tôi đây chỉ làm vậy mà khó xuyên lắm rồi.
มาจะนอกอยู่
ก็จะมันก็ไป ช้ามาคำเกิดแค่ก็ช้าอย่างทองแล้วก็จ้า ตับ กลัวมันหล่อบ้าง
Nó y nó tới chỉ làm vậy chỗ lo lo.
เอาสำนั้นเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบใจหลายๆ
ครับ